โอเคนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการใช้แอปพลิเคชันดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะฮะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ ก็สวัสดียินดีต้อนรับนะครับสำหรับหน้าหลักนี้เลยนะฮะก็กดเข้าไปนะฮะก็เพื่อที่จะไปสแกน คิว อาร์ Code นะฮะเพื่อทำความรู้จักกับตู้เย็นนะครับสแกนติดเรียบร้อยนะฮะอย่างรุ่นตัวอย่างนะครับก็เป็น เอ็ม อาร์ เอฟ ซี สามสิบหนึ่ง อี พี นะครับ เรียบร้อยนะฮะก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ เข้ามาที่อ่าก็จะมีรูปด้วยนะฮะรูปของตู้เย็นนะครับ ก็ไปที่เปิดนะฮะก็คือเริ่มการใช้งานนะครับผม นะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะฮะเมื่อเข้ามานะครับ เราไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มข้อมูลสิ่งของที่เราจะแช่เข้าไปนะฮะ นะครับ นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่สองอย่างนะครับ ว่าจะแช่ช่องแช่เย็นนะครับ หรือจะเป็นช่องช่องฟรีซนะครับ นะครับ เรากดไปที่ดังตัวอย่างนะฮะช่องแช่เย็นนะครับ สมมุติว่าเราซื้อผลไม้นะครับ เป็นกล้วยมานะครับ เราก็พิมพ์คำว่ากล้วยเข้าไปนะฮะสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะช่องแช่แข็งต่างๆนะครับ เป็นแอปเปิลเป็นน้ำห่วงอาหารได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกหน่วยนะครับ เป็นผลไม้นะครับ หมวดหมู่ผลไม้นะครับจำนวนนะครับเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกหน่วยนะครับ เป็นลิตรเป็นลูกนะครับจะเป็นกล่องนะฮะอย่างผลไม้ก็ต้องเป็นลูกเนาะนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับวันหมดอายุนะฮะเราก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าเป็นจำนวนวันก็ได้นะครับ อีกสามวันหมดอายุ หรือจะเป็นวันหมดอายุก็ได้นะครับ สมมติว่าวันที่ ยี่สิบ หมดอายุอย่างเงี้ยเราก็สามารถกำหนดได้นะครับ แล้วก็เพิ่มรูปเข้าไปได้เลยนะครับ สามารถกดไปที่ช่องเมื่อกี้นะฮะสามารถถ่ายรูปเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นกล้วยผลไม้รูปแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วก็กด บันทึกรูปนะครับ ข้อมูลก็จะครบแล้วนะฮะสำหรับการ สินค้าที่เรานำมาแช่ตู้เย็นในรุ่นนี้นะฮะโอเคนะครับ เราสามารถทำได้มากมายหลายรายการนะฮะนะครับ หรือจะเป็นวันสถานะนะครับ เราก็สามารถสีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ยก็จะมีการกำหนดอยู่นะครับ เป็นการเตือนด้วยนะฮะ โอเคนะครับ นะฮะตัวหมายกรองด้านบนนะฮะเครื่องหมายกรองด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดนะครับก่อน ก่อนหลังนะฮะหรือว่ามันหมดอายุนะครับ สามารถบวกหรือเพิ่มได้เลยนะครับสำหรับสินค้าที่เราแช่เข้าไปอย่างตัวนี้นะฮะอีกสาม สี่วันหมดอายุ อีกห้าวันหมดอายุ หรือสามวันหมดอายุนะครับ สามารถเลือกแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ นะฮะสามารถเพิ่มหรือลดจำนวนได้ด้วย สมมติว่าเราหยิบไปนะฮะเรา เอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็ลดจำนวนลงมานะครับ โอเคนะฮะหรือจะค้นหานะฮะสินค้าเป็นหมวดเป็นหมู่นะฮะเป็นชนิดนะครับ นะที่เราบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อความสะดวกสบายในการค้นหานะถือว่าใช้งานง่ายมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นผลไม้เป็นผักเป็นนมเป็นเนื้อต่างๆนะครับ ลองเล่นได้นะครับ ลองเล่นได้ง่ายมากๆนะครับ นะครับและสามารถลบอ่าเขาเรียกว่าเพิ่มเติมแก้ไขนะฮะสินค้าอ่าข้อมูลสินค้าได้ด้วยนะนะครับ อย่างเราจะเพิ่มนะครับเป็นอาหาร สมมติว่าซื้ออาหารแช่แข็งเข้ามานะครับเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลย นะครับอาหารแช่แข็ง นะฮะพอพิมพ์เสร็จนะครับก็กดบันทึกนะครับข้อมูลก็จะโดนบันทึกอยู่ในรายละเอียดเรียบร้อยนะครับหรือเราพิมพ์ผิดพิมพ์ไม่ถูกต้องก็สามารถเลื่อนนะครับเลื่อนที่ช่องได้เลยนะครับในการลบหรือเพิ่มข้อมูลนะครับ ถือว่าง่ายเลย นะครับง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มมาอีก เพิ่มได้เลยนะฮะจำนวนหน่วยเนี่ย ก็เบื้องต้นสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะเพิ่มได้เยอะมากๆนะครับหรือซื้อไข่มาอย่างนี้นะฮะตามตัวอย่างก็จะพิมพ์ว่าเป็นฟองนะครับก็บันทึกเข้ามาได้เลย นะครับสำหรับแอปนี้ใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับแอปของ Mitsubishi Electric นะฮะ นะครับการระบุเวลานะครับการแจ้งเตือนล่วงหน้าก็สามารถทำได้ด้วยนะนะครับ นะฮะ หรือตัวนี้นะฮะเพิ่มตู้เย็นได้ถึงสองตู้นะครับหรือจะเพิ่มอีกหนึ่งตู้นะครับเพราะฉะนั้นแอปนี้สามารถนะฮะบันทึกข้อมูลของสินค้าได้สองตู้นะครับหรือจะเป็นในนี้นะฮะจะมีคู่มือการใช้งานนะครับของตู้เย็นอยู่นะฮะก็สามารถกดเข้ามาดู นะฮะดูรายละเอียดต่างๆเป็นคู่มือเลยนะครับ นี่เลยนะฮะเลื่อนดูได้เลย นะครับหรือจะเป็นคู่มือการใช้แอปก็มีเหมือนกันนะครับนี่กดเข้ามาดูนะครับนะครับหรือข้อมูลติดต่อกับบริษัท Mitsubishi Electric ก็มีอยู่ในนี้นะฮะถือว่าครบถ้วนเลยนะสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะฮะ อ่านะฮะก็เป็นการใช้งานนะฮะการอธิบายเบื้องต้นนะครับ